สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ Genshin Impact นะทุกคนนะ ให้ดูครับตอนนี้ world ของผมเป็นเลเวลสองแล้วนะครับ คือผมเลเวลยี่สิบห้าใช่ไหมมันก็จะตันครับทุกคนครับ แล้วมันก็จะอัพอะไรไม่ได้นะ แล้วอยู่ดีๆผมก็ไปทำ quest ประจำวันแล้วไปเจอ dungeon ก็เข้าไปแล้วก็ไปตีคิ้วบอสคิ้วสายฟ้าใน dungeon นะ แล้วมันก็ปลดล็อก world ผมเฉยทั้งๆที่ผมยังไม่ได้ทำ quest ทำอะไรเลยนะครับ เออเลยจะมาทำ quest หน่อยครับ ผมกลัวว่ามันเดี๋ยวมันจะ bug นะทุกคนนะ เออ อ่าเริ่มจากคุยกับคนนี้เนาะไซรัสนะครับ
ついに来た。も危機よ、災難よ、
อ่า นี่อันตรายนะครับ
冒険よ。冒険者協会はとうとう猫や犬探しといった低俗な依頼とおさらばだ。新たな冒険時代がやってくる。若者よ、さあ冒険者協会に入ろう。こんな時こそ竜災を鎮め、モンドを救うんだ。
เขาบอกว่าอะไรเนี่ย เขาบอกว่าเขากำลังจะรวบรวมพลนะไปจัดการกับมังกร Storm Terror นะ แต่ Storm Terror มันโดนจัดการไปแล้วนะ
竜災が集結した。
เอออ๋อนี่ผมไม่ได้ไปฟังเอ่อ
代理団長の演説を聞いていなかったのか。うん、風魔竜よ、なぜもう少し耐えてくれ なかった。
Grandmaster เอ่อปราศัยนะโอ้ เขาบอกว่า Storm Terror มันน่าจะฮึดสู้อีกนิดนึงนะเขาเลยไม่ได้ไปร่วมสู้ด้วยเลยนะ
我々の出番がまだだというのに。
โอ้ มันแพ้ง่ายจังเลย Storm Terror นิมรอดนะครับ
ありがとうな。
อาริงาโตะนะนะ
やっと一件落着だ。
ในที่สุดมันก็จบลงนะครับอ๋อนี่คือตอนนี้ชาวบ้านกำลังจะพยายามขอบคุณเรานะครับ
流災の影響でいくつかの輸送ルートが封鎖されてね。
ที่เราจัดการกับ Storm Terror ได้นะ
食料や果物ならまだしも、
เออ
お酒まで品切れになっ、お酒を飲めない日々なんて
ไม่งั้นอ่า เศรษฐกิจของเราแย่แน่เลยนะ
想像もできない。
ที่นายจัดการกับมันไปได้เนี่ย เออ
ああ、早く輸送ルートが復活してくれることを祈るよ。
อ๋อเขาหวังว่าเส้นทางการค้าจะกลับมาใช้ได้ในเร็ววันนะทุกคนนะ อ๋อ ก็คุยกับชาวบ้านไปเรื่อยๆนะครับ เอาไปคุยกับแม่ชีด้วยอ่ะ
あれが四風守護の一柱トワ リン様だったなんて。
Storm Terror ที่แท้จริงแล้วคือดารินอย่างนั้นเหรอ โอ้โหหนึ่งใน
モンドの人々 は
Four of Wind เราไม่เคยคิดเลยนะ
過去のトワリン様の犠牲を
อืม
忘れるべきではありません。
ตลอดเวลาที่ผ่านมานะ เขาเสียสละเพื่อมอนโดนะ
不幸中の幸いですが、
ภาษาญี่ปุ่นเรียกเมืองมอนสแตดว่ามอนโดนะทุกคนนะ
私たちと東風の竜
เออ
トワリン様の関係はまだ修復できるレベルのものです。
มังกรแห่งทิศตะวันออกนะครับ
今回はあなたたちのおかげで助かりました。
ขอบคุณคุณและก็จีนนะเออ
それにジン団長も、本セピロス騎士団がいてくれれば、これから先もモンドは平和と自由を享受できる。
อ่ะ ชาวบ้านก็ขอบคุณเราครับ ไม่มีอะไรครับ ทุกคนก็
なあ、
กำลังชื่นมื่นนะครับแล้วเราก็ต้องคุยกับคนที่แบบ
聞いたことあるかい？変わったやつがいるって。
อ่า เจ้าของร้านครับ คราวนี้ต้องมีอะไร อ่า คราวนี้ต้องมีอะไรแล้วล่ะ เออ คราวนี้ต้องมีอะไรแล้วล่ะ
いらっしゃい。
ยินดีต้อนรับต้องการอะไรดีคะ
お客さん、ご注文は何にしますか？
はあ、
ฮ่าทำไมใจร้ายจังเลยเนี่ย
釣れないな。
เพื่อนกันแท้ๆยืนหัวโดอยู่นี่ไม่ทักไม่ทายอ่าขยะเซนไปสุดหล่อรุ่นพี่อ่าตาเธอมันมีแววนี่ใครๆเขาก็บอกว่าฉันขี้เก๊กแต่ไม่หล่อนะ
親友の俺を無視する気か？ほう、俺の熱い気持ちに応えてくれるとは。どうやら俺の誠実さが伝わったようだ。モンドの新たな英雄が目の前にいると思うと、
ชื่อเสียงที่มีนี่มันก็ได้มาจากบิ๊กฮีโร่เนี่ย
騎士として心が奮い立つもんがあるな。
เออ ที่มาช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับเราอัศวินนะนะ
ガイアがまた適当に褒めてる。
ปากหมาเอ้ยปากหวานจังเลยนะคะ
はは、
หัวหน้าคายะ
俺が言ったことは本心だぜ。
<laughs> นี่ฉันพูดมาจากใจเลย พวกเธอได้สร้างประโยชน์ให้ฉันมากเลยนะเนี่ย
頭ん中を整理したくてな。
อ๋อ ฉันแค่มาหาที่
静かな場所を探してたんだ。
เงียบๆหาอะไรคิดนิดหน่อยนะ ในขณะที่ทุกคนกำลังขยันทำงานเนี่ยนะ
他の騎士は後片付けしてるって言うのに。
考えるっていうのも大変な仕事だ。
การใช้ความคิดนี่ก็เป็นงานที่หนักเหมือนกันนะ ไม่รู้หรือไงเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย
むしろ戦場の後片付けの方が楽だと思うぜ。
ฉันก็จะไปเดินเก็บขยะด้วยนะรู้หรือเปล่าจิตอาสาจิตอาสาอ๋อ
ほー、
แล้วกำลังคิดอะไรอยู่อ่ะ
その考え事って？
พวก Abyss Order นี่ไงล่ะ
アビス教団のことだよ。
มังกรทำให้ม่อนตัวนี้เนี่ยอ่อนแอลงนะ
流祭でジンがモンドにいなかった間、アビス教団にとっては絶好のチャンスだった。
นายกรัฐมนตรีนี่ก็ไม่อยู่รอไปปฏิบัติหน้าที่นะ นี่เป็นโอกาสดีมากเลยนะเนี่ยที่พวกมันจะชิงลงมือนะถ้าเธอเป็นพวก Abyss Order เนี่ยเธอจะปล่อยให้โอกาสงามๆอย่างนี้หมดไปเพียงแค่ส่งเจ้าพวก
もしお前がアビス教団のものなら、こんな絶好のチャンスにヒルチャールだけを送り込むか？
ฮิริคุนะจ้านี่มาแค่นั้นเหรอ ดังนั้นฉันก็เลยพยายามที่จะจับตามองพวกมันอยู่ยังไงล่ะ
真相を見極めるため、俺は待つことにしたんだ。奴らの次の行動をな。
ดูว่าพวกมันตั้งใจจะทำอะไรกันแน่นะ
それにお前たちが風流廃墟で激しい戦いを繰り広げている間、
ในวันที่พวกเธอไปจัดการกับมังกรอยู่เนี่ย พวกฮิริคูก็บุกมาที่ประตูเมืองเลยแหละนะ
モンドの城門でヒルチャールの叫び声を聞いてな。
วันนั้นเองฉันก็เห็นเงามืดแฝงเข้ามาในเมืองของพวกเรา
城内に不審者がいたんだよ。
เข้ามาในเมืองเลยล่ะ
モンドの城内にか？
ああ、
อ่า
他の騎士が城の外で戦っていれば、
ก็อัศวินไปต่อสู้สัตว์ประหลาดนอกเมืองกันหมดนะ
城内の守りは必然的に手薄になるだろう。だから城に残っていた俺はアビス教団の侵入者と、
ในเมืองก็เลยไม่มียามเลยแม้แต่คนเดียวล่ะ นอกจากฉันน่ะแน่นอนนะนะ ฉันเองก็มีสายอยู่ในพวก Abyss Order อยู่พอสมควร
あの手この手で情報を聞かせてもらった。
เป็นสหายที่สนิทกันนะนะ
<laughs>
จากข้อมูลที่ฉันสืบมาได้นะ
その情報っていうのが、
พวก Abyss Order เนี่ย
そいつらアビ ス教団を裏で統治する者のことだった。
มีผู้นำเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
アビス 教団を
Abyss Order มีผู้นำด้วยอย่างนั้นเหรอ
統治？
トワリンをあんな風に
ใช่แล้วล่ะเขาเป็นคนที่วางแผนที่จะใช้ดารินเนี่ยเป็นอาวุธในสงครามนะ
戦いの道具とさせたのも、その統治者の仕業だ。
อ๋อแล้วทั้งหมดนี้มันมีประโยชน์ยังไงเนี่ย
あの手この手ってどんな。
ははは。
<laughs> เออพูดไปปวดหัวจริงๆเลยพูดกับเธอเนี่ย
そこは俺の天才的な話術によるものだと思っておいてくれ。その統治者はアビス教団の魔物に
อีกอย่างนะเจ้าพวก Abyss Order เนี่ย มันเรียกหัวหน้าของพวกเขาว่าเจ้าชายล่ะ
王子様と呼ばれている。
โอจิสมารู้จักไหมเออเราคุยกันแค่นี้พอก่อนดีกว่านะ
まあ、情報共有はここまでにしておこう。
ฉันจะพยายามไปสอดแนมต่อแล้วล่ะ
アンバーがこっちに向かってきてる。
อัมบามาทางนี้ละ
一緒に戦わなかったことを怒ってるんだろうな。
เธอยังโกรธอยู่เลยที่ฉันไม่ไปช่วยจัดการเจ้าพวกฮิริคูที่มาบุกเมืองนะ
じゃあ、お先に失礼するぜ。
ฉันแอบไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเธอเห็นฉันแล้วจะโมโห
ガイア先輩に逃げられ
ขยะเซนไปหนีไปอีกแล้ว
た。やっぱ後ろめたいんだ。
เนี่ย สงสัยอายเออที่ไม่ได้มาช่วยปกป้องเมืองเขาทำงานอยู่เบื้องหลังนั่นเหรอข้ออ้างหรือเปล่าจริงๆขี้เกียจมากกว่าเนี่ยตัวเนี้ยแต่ช่างเขาเถอะนะเออฉันหิวมากแล้วล่ะทุกคนไปกินดีกว่านะวันนี้ทำงานมาหนักเลยอะนะเออกินกินกัน
そうなの？うーん、あの話術に騙されたんじゃない？まあ、あの人のことは置いといて。もうくたくた、お腹もペッコペコだよ。先に注文させてもらうね。サラさん、
เอาละสั่งอาหารมากินกันดีกว่าครับเอ้า
人参とお肉のハニーソテーちょうだい。
นึกว่า <laughs> อัมเบอร์จะเป็นคนทำให้เรากินนะแต่จริงๆแล้วคือมาสั่งที่ร้านครับเออนึกว่าจะได้เมนูซะอีกอ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งกับแอมเบอร์เอาไปนั่งตรงนู้นโธ่อืม
流祭も落ち着いたけど、
อ่ะมาแล้วครับ
あんたたちはこれからどうするの？
แล้วเธอจะทำยังไงต่อไปล่ะนะ
多分モンドを離れて
ไพมอนว่า
七国を旅しながら
ก็จะไปจากมอนโดแล้วนะแล้วก็ดูว่า
彼女の家族の手がかりを探すかな。
อ่าเจ็ดเมืองเนี่ยมีเบาะแสของพี่ชายเธอไหมนะ
そっか。
โอ้อย่างนั้นเหรอนะ
じゃあしばらく会えなくなるんだね。
เราต้องแยกจากกันแล้วนะฉันก็คงจะคิดถึงอ่านี่แหละครอบครัวฉันพวกฟาวิเนียสนะ
大丈夫。どこだろうとも
เออ
風が届く場所であれば、
ยังไงเราก็ยังเป็น Knight ฟาวิเนียสอยู่นะเออไม่ต้องห่วงไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนนะสายลมก็จะคอยพัดพาไปนะใช่แล้วให้สายลมเป็นตัวนำทางนะครับ
あんたはセピロス騎士団の戦友であり、栄誉騎士だから。うん、モンドはいつでも歓迎するよ。
อ่ะมอนโดก็ยังรอต้อนรับเธออยู่เสมอนะ
早く食べようか。
เอาละ ก่อนที่มันจะเย็นนะครับนี่ในที่สุดอับเบอร์ก็เลี้ยงข้าวเราแล้วนะทุกคนนะว้าวเยี่ยมไป
じゃないとお肉が冷め。
おいし
เลยนะ
い。
โอ้โห
さすが
นี่คุ้มค่าที่รอคอยนะโอ้โหกว่าจะได้กินนะครับ
アンバーがおすすめするだけあって期待通りだ。
当然だよ。
เจอเรื่องราวมากมายนะ
料理の腕にはあまり自信ないけど、舌に自信はあるからね。
ไว้ใจฉันได้เรื่องอ่าเรื่องอาหารนะเรื่องเมนูนะโอ้ยยืมลืมไปเลยนะ
あ、そうだ。伝えジンさんが大聖堂で待ってるって。
จีนกำลังรออยู่ที่คาเทรลนะทุกคนนะอยู่ที่โบสถ์นะครับ
天空のライアーのことみたい。
เออใช่แล้วไอ้นั่นไงระยะระยะฮิเมนอะทุกคนที่เราเอามาแล้วก็ทำพังไปแล้วเนี่ย
早く行った方がいいかも。
<laughs>
最近ますます賑やかになってきましたね。
อ่ะนี่ไม่เกี่ยวกับ quest ไอ้นี่เลยเหรอกับที่ปลดล็อกเหรอเพราะฉะนั้นการปลดล็อกนี่คือแค่ไปลงดันแล้วก็ไปปราบบอสก็ปลดล็อกแล้วก็จบแค่นั้นเหรอเนี่ยโอ้โหบอสจะเป็นบอสคิวบิกสายฟ้านะทุกคนนะสู้ไม่ยากครับเออก็เหมือนบอสคิวบิกที่เราสู้ไปในไลฟ์นั่นแหละนะทุกคนนะเราเคยสู้ในไลฟ์กับน้องวินเวสแล้วเราเราเราก็เลยจำได้ครับว่าพอมันใกล้จะตายมันจะปล่อย fragment ออกมาสามอันแต่มันมีเวลานะทุกคนนะต้องฆ่าภายในเวลาจำกัดนะครับเออเพราะฉะนั้นต้อง save อ่าท่าน้ำแข็งไว้เอาน้ำแข็งเล่นมันครับเอาคายะท่าสุดยอดคายะนี่คือ save ไว้ตอนสุดท้ายครับพอมันใกล้จะตายปุ๊บแล้วเราค่อยปล่อยครับตอนที่มัน fragment มันออกมามันจะได้แบบทำลาย fragment สามอันรวดนะทุกคนนะโอเคตอนผมทำผมเลเวลสามสิบกว่าๆเองสามสิบห้าหรือสามสิบแปดนี่แหละไม่ถึงสามสิบแปดอะบางทีอะ อ่ะทุกคนรออยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีบาบาร่าด้วยทุกคน
こちらは教会から天空のライアーを回収しに来た
อ่า แนะนำครับบาบาร่าครับ
祈祷牧師のバーバラだ。
เธอมาเพื่อระยะฮิเมนเหรอ
風神のご加護があらんこと。
อ่าขอโอ้นี่เป็นอันนี้ครับทุกคนบาบาร่านี่แสดงว่าบาบาร่าเป็นแม่ชีนะเออบอกว่าให้พระเจ้าปกป้องเธอนะครับ
代理団長と比べてそういう言葉を口にする資格はないかもしれないけど、
อ่าฉันไม่อยู่ในฐานะที่จะอ่ามาคุยกับพวกเราเหรอทำไมอ่ะ
皆さん
แต่ว่าอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่คอยทำทุกอย่างเพื่อมอนโดนะทุกคนนะ
モンドを守ってくれて本当にありがとう。平和に解決できてよかった。
นึกไม่ออกเลยว่าถ้าสงครามเริ่มต้นขึ้นจะเป็นยังไงนะครับอ๋อหรือว่า
本当に風魔龍と戦うことになっていたらどうなっていたことか。
บาบาร่านี่มาจากส่วนกลางแน่เลยทุกคนเออมาจากไอ้อะไรนะที่บอกว่าสิบเอ็ดอะไรนั่นน่ะ
ああ、これでファデュイも口出しできなくなった。
นี่ไง ตอนนี้ฟาตุยก็เลยแบบทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะเราเคลียร์ปัญหาไปหมดแล้วนะก็เลยได้แต่เงียบนะครับ
こんな風になって彼らはきっと
พวกฟาตุยจะต้องหงุดหงิดมากแน่เลยที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนนะเฮ้ยแล้วทำไมมันแค่หายใจนี่มันต้องสั่นขนาดนี้เลยเหรอจีนอะ
悔しがっているだろう。セピロス騎士団に圧力をかける理由を失ったからな。
เออ นี่ครับเซฟิลอตเฮ้ยทำไมเขาเรียกว่า Knight of Favonius อ่าภาษาญี่ปุ่นดันเรียกว่าเซฟิลอตนะทุกคนนะเออพวกสเนนายานี่ไม่ฟังอะไรเลยนะเออแต่สถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้นี่ไม่รู้ว่า
スネージナヤが横暴だというイメージを植え付けただけで、外交の進展は何も得られなかった。
ความเสียหายจะเกิดมากขึ้นขนาดไหนฟังดูกำลังลำบากเลยนะเนี่ย
はいはい。それで天空のライアーを持ってきてくれたわよね。
แล้วเอา เทงกุไลยาเนี่ยมาด้วยหรือเปล่าล่ะ
代理団長の担保も無限じゃないわ。
เราให้คุณเก็บมันไว้ตลอดไปไม่ได้หรอกนะตอนนี้พวกเซเนโชนี่กำลังกดดันฉันหนักเลยล่ะ
枢機卿に何度催促されたことか。あ、
อ่าก็เอามาด้วยนะแต่ว่ามาไม่ประหารนิดหน่อยอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันไม่เก็บตังค่ายืมไปหรอกนะที่โบสถ์นะก็ได้รับเงินบริจาคมากพออยู่แล้วให้ตายเถอะ
持ってきたけど、うん、ちょっとな。ん？貸し出し料とかは必要ないから安心して。教会には寄付金があるもの。
โอ้ my god
えその。
<laughs> เออ <laughs> โอ้พินศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าอนิโม
バルバドス様、
ลอร์ดบาบาตอสโอ้ให้อภัยกับ
バーバラは一生かけて謝罪を
บาปของลูกด้วยนะแต่ลอร์ดบาบาตอสนั่นแหละมันเป็นคนทำพัง
しても足りないわよ。はあ、いいや。
เอามานี่นี่
天空のライアーを僕に貸して。
เอออย่าบอกว่ามันใช้พลังซ่อมได้นะเอาไอตัวนี้ขี้โกงอีกละดูมันทำทุกคน
え？
ดูมันทำ
どうして
โอ้โห
天空のライアーが。
ตลอดเวลาที่เราเหนื่อย
あ、オイラにも見せてくれ。
แล้วก็
ダメダメ。どう直したかはわからないけど、
<laughs> โอ้โห มันมีพลังมากมายขนาดนี้แล้วดูดูดูให้มันให้เราไปนั่นนี่ไปเก็บน้ำตรงน้ำตา
天空のライアーはもう貸せないわ。
さて、
ทำนั่นทำนี่
逃げようか。
แล้วมันแค่แบบยกขึ้นมาแวบๆแค่นี้
僕が天空のライアーを修復する幻術、いや魔法。
ก็ซ่อมได้แล้วนะ
ひゃくパーセント完全無欠じゃないからね。
เออ
何？あ、
ไปแล้วครับ แย่ละ เดี๋ยวคนจะต้องเอาไปลือกันแน่ว่าเอ้ยมันหักแล้วอยู่ดีๆก็มีไอหัวเขียวที่เสกให้มันกลับมาดีได้นะ <laughs> แล้วเดี๋ยวจีนก็ต้องไปคอยแก้ข่าวให้ เอ้า นี่ครับอุ้ยโหนักฆ่า โอ้โห นี่ไง ที่ขยะพูดถึงครับ โอ้โห น้ำแข็งโอ้ยนี่เทพเจ้าน้ำแข็ง ตัวเทพเจ้ามาเองครับทุกคน เอ้า นี่ไงทุกคน
あら、
ในที่สุดผู้ปกครองเมืองหนูขยะมอนสเตดลาซิงโลล่าเดอะเอกอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทันทุกคน
ハムスターが見つかってよかったわ。猫や米のために神モンドに迷惑をかけたんじゃない？
มันเดอะเรียกเจ้านี่ว่าพระเจ้าอย่างนั้นเหรอ
それはハムスターじゃなくてネズミだと。
โอ้โห ตบหน้าเลย โอ้โหอย่าพูดมากไม่รออย่าพูดมาก
今はあんたの話なんてどうでもいいの。
เฮ้อ
無礼な吟遊詩人。
โอ้โห ครับทุก โอ้โหเนี่ย ดูแกสิ
を諦めたモンド
อาชันของมันเดอผู้ละทิ้งหน้าที่
今はこの程度なのよ。
ดูสิว่าเจ้าตกต่ำเพียงใด
え？君が僕を嘲笑えるのはその主人から借りた力のおかげかな。
เอ๊ะ รอยยิ้มเยาะเย้ยแบบนั้น นี่เธอลอกมันมาจากหัวหน้าของเธออย่างนั้นเหรอ โอ้โห แต่พลังมันเยอะมากเลยนะ ระวังปากแกด้วย โอ้โห โอ้โห
ああ、
นี่นะเหรอแค่มีโนโกโกรุเนี่ย
これが神の心。集めているチェスの駒とは程遠いわね。
ฉันต้องอกแตกตายแน่ๆถ้าต้องใส่ของทุเรศที่เดินไปมานะ
それは多分
ถึงจะสวยไปก็เท่านั้นแหละ
君にセンスがないからだと思うよ。
ถ้าคนใส่ไม่มีรสนิยมแล้วนะ โอ้โห นี่แหละพระเจ้าที่กระจอกที่สุดในหมู่พระเจ้าทั้งเจ็ดจริงๆ โดนเตะกระทืบแบบไม่มีชิ้นดี
いいわ。神の心を手に入れたもの。
เอาละ เราได้สิ่งที่เราต้องการละ
行きましょう。騎士団が来る前に。証拠を残さないようにね。
โอ้โหพวกฟาตุยได้ไปแล้วครับทุกคน โอ้แล้วเวนติมันจะตายไหมเนี่ย โอ้โห แล้วก็เวลาผ่านไปนานนมนะทุกคนนะ
あ、栄養騎士、目が覚めたんだね。
เออ ไม่นานครับ ไม่นาน ไม่นาน บาบาร่าก็มาเจอ เออ เวนติล่ะ เออ เวนติ
うーん、彼の状態は
ฉัน
大丈夫って言い、あなたたちが大聖堂の外で倒れていることに気づいて
ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ เขาก็มาเจอเรานอนอยู่แล้วก็
元素力で治療したんだけど、
ใช้ฮิวเรานะแต่ว่า
あの詩人は先に目が覚めてね。
เวนติตื่นก่อนครับ
でもおかしいんだ。
แต่ว่าพลังของเขานี่ไม่สามารถฮิวเวนติได้นะครับ
私の治療が彼の傷には全然効かなくて。こんな患者は初めて。
เออไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ
彼はこれが普通だよって言いながら大聖堂を出て行ったんだけど。
出て行った？
แล้วเขาก็ไปแล้วเหรอเขาไปไหนอะ
どこに行ったんだ？モンドの英雄の象徴。
เอ อ
彼はそう言ってたよ。
เขาบอกว่าสัญลักษณ์แห่งอ่าฮีโร่ของมอนโดนะทุกคนนะ แล้วเขาก็ไปเลยครับ
止めようとしたけど、ジンが、ジン
แล้วก็มาสเตอร์จีนก็ปล่อยเขาไปด้วยนะ
団長が行かせてやってくれって言うから、なんだか変だよね。
I think จีน understand ครับเราไม่ understand แต่จีนน่าจะ understand
確か、ウェンティは前に、あの木の下で傷を癒してたよな。
อ๋อ หรือว่าเขาไปรักษาตัวเองที่ต้นไม้ต้นนั้นกันนะนะ
風神と風立ちの地のつながりが理由だろうな。きっとジンも傷。
หรือว่าเป็นยังไงกันนะ Ending Note ครับ ไปหาเวนติที่วินไลซ์นะทุกคนนะ โอ้โห ทำไมเวนติมันกระจอกจังเลยวะ เดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวก็กระจอก เดี๋ยวก็ยังไงก็ไม่รู้ทุกคน เออ มาอยู่ตรงนี้นี่เองครับ ยังไม่ไปไหนนะ ร่างกายมันกำลังจะสูญสลายไปหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมมันมีแสงออกอย่างเงี้ย
木々の隙間から流れる風は心地よく、
อ๋อ สายลมของต้นไม้นี่ดีจริงๆเลยนะ ฉันชอบกลิ่นของมันจริงๆ
僕の好きな匂いがする。<laughs> 前回の僕も
<laughs> อ๋อโอเค แค่ลมพัดเขาก็ฟื้นขึ้นมานะ
同じようなこと言ってたよね。
นี่คือพลังของเหล่าหนุมาน
はあ、なんでこのセリフを言うときは
ลิงของพญารามนะวายดูเซ
いつもついてないときなんだろ
นี่เขาโชคดี อ๋อ ตอนนี้ช่วงนี้ดวงเขาไม่ค่อยดีนะ อะไรคือเออจิโนซีดเนี่ยคืออะไรอ่ะ
う。気づか、はあ。
ฮ่า นี่ไม่ใช่เรื่องที่ฉันสามารถ
一般人に話せる内容じゃないんだけどね。
อธิบายให้คนทั่วไปฟังได้เลยนะ
でも、
แต่สำหรับเธอเนี่ย
君になら、
ฉันจะอธิบายให้ฟังเป็นกรณีพิเศษแล้วกันนะ
こっそり教えてもいいかな。
อย่างที่เธอรู้การใช้
君も知ってると思うけど、
vision น่ะ มันเป็นเวทมนต์ที่มีแค่คนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะที่สามารถใช้ได้เนี่ย
神の目はごくわずかな人しか持てない外付けの魔力器官だ。
พวกเขาใช้ vision ในการตรวจหาพลังของ
それを持つ者たちは神の目を通して
element นะ
元素力を導いている。実はね、
แต่ความจริงแล้วเนี่ยพวกคนเหล่านั้นจริงๆแล้ว
神の目の所有者はみんな神になる資格を持っているんだよ。
คือคนที่สามารถพัฒนาไปเป็นคามิได้นะ
その者たちは
แล้วก็สามารถขึ้นไปบนเซเลเทียได้ด้วย
原神と呼ばれて天空の島に登る資格があるんだ。
เราเรียกพวกเขาว่าเทงกุ ขึ้นไปบนสวรรค์งั้นเหรอ
原神？聞いたことがない言葉だな。
ไพมอนไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลยอะ
ふふん。それは
เพราะว่าเหล่าอาชอนเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับยังไงล่ะ
本当の神しか知らない秘密だからね。とにかく
แล้วพระเจ้าเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้ vision ด้วยนะ
僕たちは神の目という初歩的な器官はいらないんだ。その代わり、
เพราะว่าเหล่าอาชอนน่ะ
神の魔力器官は
มีพลังเวทมนต์ที่สามารถใช้เชื่อมโยงกับเซเรเทียเนี่ย
天空の島と共鳴してつながっている。それが
โดยตรงนะ ที่ถูกเรียกว่า
神の心だよ。
คามิโนโกโกรุเนี่ย
<laughs> ただの光るガラス玉だよ。
ที่ยายนั่นเอาไปน่ะ มันเป็นแค่เครื่องประดับที่ฉันพกไว้หลอกๆแค่นั้นเองนะ
不要な疑いを避けるためのね。
じゃあさ、
เอ้ย แล้วยายผู้หญิงนมโตที่มาเตะพวกเราจนกระเด็นเนี่ยเป็นใครกันเนี่ย
さっき会ってすぐオイラを吹っ飛ばしてウェンティの神の心を奪った悪い女は一体誰だ？
彼女はシニョーラ。
หล่อนก็คือ
ファデュイじゅういちにんの執行官のだいはちい。
ชิโนระเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดฮาบิงเจอร์นะ
コードネーム、
codename ของเธอก็คือหมายเลขแปด
淑女だよ。ファデュイの執行官はみんな彼女のように
เจ้าหน้าที่ชั้นสูงของฟาตุย
スネージナヤの助行によって
ผู้รับใช้โยโกแห่งสเนเนยาและมีพลังเทียบเคียงกับราวเทพ
神のような権力を与えられ、凡人を超えた力を手に入れた。
โยโกของสเนเนยางั้นเหรอ
スネージナヤの女皇？
หรือว่าจะเป็น
それって。
うん。
อืม หนึ่งในเจ็ดเทพ
七神の一柱、スネージナヤパレスに鎮座する
ผู้นั่งบัลลังก์สเนเนยาพาเลส
氷の女皇。ファトス全員が忠誠を誓う
ผู้ออกคำสั่งให้พวกฟาตุยฮาบิงเจอร์
唯一の相手だよ。七神間の関係は
ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะ
全員仲がいいわけではないけど、
แต่ฉันก็ไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะวางแผนที่จะขโมย
まさか彼女が他の神から
คามิกโนโกรุเนี่ย
神の心を奪おうとするとは。あー、なんて言えばいいかな。
ฉันคิดไม่ถึงเลยจริงๆนะเนี่ย เมื่อห้าร้อยปีก่อนน่ะพวกเราสนิทกันมากเลยนะ
ごひゃくねんまえの彼女を僕は知ってるけど、
แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วล่ะ
今の彼女はよく知らないんだ。
หลังจากภัยพิบัติครั้งใหญ่นะเธอก็ไม่เผาผีฉันอีกเลย
ごひゃくねんまえのとある大きな災害の後、彼女は僕とのつながりを全て断ったからね。でも、
เราหยุดคุยเรื่องเอ่อ
氷の神とファデュイのことは、
อาชอนน้ำแข็งกับพวกฟาตุยเถอะนะ
後でまた話すよ。七神を全員探すとなると、
ถ้าเธอกำลังตามหาพระเจ้าที่เหลืออยู่แล้วก็
君の旅は
ฉันว่าหนทางของเธอมันคงจะ
おそらく困難に満ちることだろう。
ยากมากเลยนะเนี่ย
まずはモンドの隣国に行くといい。
แต่ว่าเธอควรจะเริ่มจาก
あそこの岩の神は僕と違って、
เมืองที่เป็นพันธมิตรของเราก่อนนะนะ เมืองที่พระเจ้าแห่งดินปกครองโดยตรงอะนะ
自らリーユへ全域を治めてるから。
ลี่ยูยังไงล่ะ
彼は年に一度だけ、公の場に降臨して神託を下し、
แต่ละปีเนี่ยเขาจะลงมายังโลกเพื่อชี้นำเมืองลี่ยูยังไงล่ะ
リーユへの新たな一年の経営方針を民に伝えるんだ。
อะ
それでも
ฟังดูเขามีความรับผิดชอบมากกว่าใครบางคนแถวนี้นะเนี่ย
その仕事の頻度は誰かさんより上だな。
<laughs>
<laughs>
とにかく、
แต่ว่านะ
今年のゲーセン儀式はもうすぐ始まるみたいだ。うん。逃したら、
มันใกล้จะครบกำหนดที่เขาจะลงมายังโลกแล้วล่ะ เออถ้าเธอไปไม่ทันเนี่ย
また一年待つことになる。
เธอต้องรอไปอีกปีหนึ่งนะจะบอกให้
は
เฮ้อ
あ、
เฮ้ย ทำไมไม่รีบบอกเราเร็วๆล่ะ
そんな大事なことをなんで早く言わないんだよ。
เอ้ยถ้างั้นเรารีบไปกันเถอะนะเดี๋ยวก่อนสิอ่าเจ้าคนต่างดาว
待って、風を捕まえる異邦人。そうだよ、
นักเดินทางเอ๋ย
旅人。
เมื่อเจ้าออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจงจำไว้ว่า
君が再び旅に出た時、旅そのものの意味を忘れないでほしい。
จุดมุ่งหมายของการเดินทางของเจ้านั้นคืออะไรนะจงจำไว้ให้ดี
テイワットの鳥、
เหล่านกแห่งเตวัตบทเพลง
歌と城、女皇、
เมืองต่างๆ
ファデュイと魔物。
ราชินี ฟาตุย
みんな、
และก็เหล่าสัตว์ประหลาดเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเดินทางของเธอเท่านั้น
君の旅の一部だ。
ปลายทางอาจจะไม่ใช่ทุกสิ่งแต่ก่อนที่เธอจะไปถึงจุดจบ
終点は全てを意味するわけではない。
จงลืมตาไว้เสมอ
終点にたどり着く前、
เธอจะได้พบโอกาสต่างๆรอบตัวเธอ
君の目でこの世界を観察するといい。うん。
เอาละหมดเวลาของเทพเจ้าอานิโมแล้วล่ะ
風神の忠告はここまで。
ตอนนี้ฉันต้องกลับเป็นเวนตี้แล้วล่ะนะ
ここから先はウェンティの時間だ。
ถ้าอยากรู้อะไรแล้วก็รีบถามเลยนะ เพราะว่านักปราชญ์น่ะเขาอยู่ไม่เป็นที่หรอกนะจะบอกให้
僕に聞きたいことがあったら
แล้วเขาไม่ต้องแบบไปขโมยของของเขาคืนเหรอ
今聞いておくれ。僕は吟遊詩人だからね。
ฮะ เออแล้วดารินล่ะคุยกับเขา
ずっと同じトワリンだからトワリンだって。
เผื่อจะได้ของทุกคน
僕に聞きたいことがあったら
แล้วก็คุยทุกหัวข้อ
今、んなる。トワリンをアビス教団の戦いの道 具にするつ もりだったのかな。
Not an Abyss Order Tradition
でも僕も、でも
อืม
僕に聞きたいことがあったら今聞いておくれ。
About
さっき
それはだってこん、
คุยทุกอย่าง
ほん
はあ、
เพื่อจะแจกของ
ファデュイは
ど
ไม่แจก
ファデュ
そう、氷の今回僕に聞きたいことがあったら
ไม่รู้คือ คุยไปก็มาบอกไม่ได้ว่ามันวางแผนอะไรไว้เลยไม่รู้จะคุยทำไมนะ
今さっき神ごめんね。あ、そういえば
อืม you don't
僕も 七神の一 柱として
look like that god at
ゲ
でも
ใช่แล้ว
吟遊野郎の。
นายดูกระจอกจังเลย ดูไม่เหมือนพระเจ้าเลย
確かに。
あ？吟遊。
僕に聞きたいことがあったら、今聞いておくれ。
อ่าฮะ
僕は銀融。
ไม่มีข้ออื่นแล้วเหรอ
さっきの。
สมมติเราเลือกอันนี้แล้วเราเลือกแล้ว
それは、だってこん。
こんな。
เลือกอีกข้อหนึ่งนะทุกคนนะว่า
はあ、ファデュイは。
あ、
มันจะแบบได้อะไรแตก
ファデュ。
そう、
ต่างไหม
氷の、今回。僕に聞きたいことがあったら、今聞いておくれ。ん？
อือฮึ อ้าว ไม่มีอย่างอื่นให้เลือกอ่ะข้อนี้หรือเปล่า
なるほど。トワリンをアビス教団の戦いの道具に、
อ่ะลองเลือกอีกข้อหนึ่ง
僕もそ、でも。僕に聞きたいことがあっ、じゃあ。
อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคน เขาบอกให้เราเดินทางไปรีอยู่ละ จบแล้วนะครับ quest สำหรับเมืองสายลมนะทุกคนนะ แล้วเราก็ได้ อันนี้มาทุกคน ได้อันนี้มาอัพอีกแล้วนี่ยังไง ที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วครับทุกคนครับ Concession เออ เราต้องไปเอาพลังสายลมก่อน อ่ะ ขอพลังลมกับข้าด้วย Resonance with Animal นะครับทุกคนครับ แวบ อ่ะ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ถึงจะมาไอ้นี่ได้ครับทุกคนครับ นี่ Constellation นะครับ อัพขั้นที่สองนะ เออ เราสามารถอัพไปแล้วเห็นไหม อันนี้เราอัพไปแล้วครับ เราก็จะอัพอันต่อไปได้ครับทุกคนครับ เพิ่ม Energy Recharge ขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แวบ นี่ เห็นไหมทุกคน เออ ตัวพระเอกนี่ยิ่งเล่น อ่า ตามเนื้อเรื่องไปมันจะยิ่งเก่งเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ อย่าลืมเล่นเนื้อเรื่องด้วย อย่าทะเลทลายเหมือนผมนะทุกคนนะ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ จุ๊บ จุ๊บ Crystal Claw